ข่าวลือที่น่าตื่นเต้น MacBook Pro รุ่นใหม่ที่หลายคนรอคอยกำลังจะกลับมาพร้อมฟีเจอร์ใหม่ ครบครันถึง 6 อย่างที่อาจเปลี่ยนแปลงประสบการณ์การใช้งานอย่างสิ้นเชิงแต่สิ่งที่หลายคนอาจยังไม่รู้ก็คือการอัปเกรดครั้งนี้ดูเหมือน จะไม่ได้สดใส หรือก้าวกระโดดอย่างที่หลายคนคาดหวัง แล้วคุณรู้ไหมว่าอะไรคือรายละเอียดเด็ดๆ ที่ Apple เตรียมเปิดตัวในการ refresh MacBook Pro รุ่น 14 นิ้ว และ 16 นิ้วครั้งนี้ มาอ่านกันเลย ในเดือนตุลาคมที่จะถึง Apple เตรียมเปลี่ยนโฉม MacBook Pro ด้วยการใส่ชิปใหม่ ในซีรีส์ M4 ได้แก่ M4 M4 Pro และ M4 Max พร้อมพอร์ต Thunderbolt 5 สำหรับรุ่นระดับ High-End ให้รองรับการเชื่อมต่อที่รวดเร็วขึ้นนอกจากนี้ยังมีการเปลี่ยนแปลงด้านหน้าจอ และฟีเจอร์อื่นๆ อีกมากมาย แต่สิ่งที่น่าสนใจคือนี่อาจไม่ใช่การปรับปรุงครั้งยิ่งใหญ่ เหมือนกับที่หลายคนคาดเพราะMark Gurman นักข่าวที่ติดตามข่าววงในของ Apple ระบุว่าการอัปเกรดครั้งนี้จะเน้นไปที่การเพิ่มประสิทธิภาพ แบบเล็กน้อยเท่านั้นส่วนการเปลี่ยนแปลงใหญ่จริง ๆ กับชิป M5 และดีไซน์ใหม่ อาจจะต้องรอจนถึงปลายปี 2026 หรือปี 2027 อย่างแรกที่เปลี่ยนแปลงคือหน้าจอที่เริ่มเปลี่ยน จากเทคโนโลยี Mini LED ไปเป็น OLED ซึ่งมีข้อดีหลายประการทั้งความสว่างที่สูงขึ้นอัตราส่วนคอนทราสต์ดีขึ้น จนทำให้สีดำมีความเข้มและสมจริงมากยิ่งขึ้น รวมถึงการใช้พลังงานที่มีประสิทธิภาพกว่าเดิม ซึ่งจะช่วยยืดอายุแบตเตอรี่ได้มากขึ้นนับว่าเป็นการพัฒนาที่ตอบโจทย์ทั้งด้านภาพและการใช้งานในชีวิตจริงอย่างลงตัว ต่อด้วยเรื่องของดีไซน์ที่คาดว่ารุ่นใหม่ จะถูกทำให้บางลงอีกแม้ว่า iPad Pro รุ่น M4 ที่เปิดตัวตั้งแต่เดือนพฤษภาคม 2024 จะทำสถิติผลิตภัณฑ์ที่บางที่สุดของ Apple ไว้แล้ว แต่การที่ Apple เริ่มต้นจากตรงนี้ทำให้มีความเป็นไปได้สูง ที่จะทำให้ MacBook Pro บางลงเท่าที่จะทำได้ โดยไม่ลดทอนประสิทธิภาพของแบตเตอรี่หรือฟีเจอร์สำคัญ อื่นๆ ซึ่งถือเป็นการปรับดีไซน์ที่สมดุลระหว่างความบางและการใช้งานจริง สาวกที่รำคาญกับรอยบากบนหน้าจอ MacBook Pro น่าจะดีใจ เพราะรุ่น 14 และ 16 นิ้วครั้งนี้จะเปลี่ยนกล้องหน้าเป็นแบบเจาะรู HOLEPUNCH Camera แทนที่รอยบากงานออกแบบเดิม ตัวกล้องจะอยู่ด้านบนหน้าจอ โดยตรงแบบแยกจากพื้นที่แสดงผลหลัก ทำให้หน้าจอมีพื้นที่แสดงผลมากขึ้น และดูเรียบเนียนขึ้นอย่างไรก็ตาม ยังไม่มีข้อมูลชัดเจนว่า Apple จะใส่ฟีเจอร์ Dynamic Island เข้ามาด้วยหรือไม่ ซึ่งถ้ามีก็น่าจะเพิ่มความน่าสนใจ และความสะดวกในการใช้งานมากขึ้นอีกขั้น ฟีเจอร์นี้อาจเป็นตัวช่วยแก้ไขเสียงบ่นเรื่องรอยบากที่มีมายาวนานเพ หาตอนนี้รอยบากก็ถูกแทรกอยู่ในแถบเมนูของ macOS อยู่แล้ว ด้านเทคโนโลยีโมเด็ม 5G ก็เป็นอีกจุดที่น่าจับตามอง Apple เพิ่งเปิดตัวชิปโมเด็ม 5G ที่พัฒนาขึ้นเองชื่อ C1 บน iPhone 16e และตอนนี้มีข่าวลือว่า MacBook Pro รุ่นใหม่ จะได้อัปเกรดเป็นชิปโมเด็ม C2 ซึ่งรองรับ mmWave ความเร็วสูง ที่จะทำให้การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตไร้สายรวดเร็ว และเสถียรมากขึ้นเหมาะกับการทำงาน หรือเรียนแบบไร้สายที่ต้องการความเร็ว สูงอย่างแท้จริง ในเมื่อชิป M4 ถูกนำมาใช้ในปีนี้แล้ว Apple ก็เตรียมพร้อมสำหรับอนาคต ด้วยการพัฒนาชิป CM5 ซึ่งคาดว่าจะเปิดตัวในต้นปี 202